มี 1กับ 3
รางวัลเลขท้าย2ตัวงวดวันที่16กันยายนพุทธศักราช 2567เลขที่ออก
3กับ1เด้อ 37 อี37
3 7 3 7ฟังอีกครั้งค่ะ
37 37 37เอ้ย 37 นี่มันจังเด้งเด้งเด้ง
รางวัลเลขท้าย2ตัวงวดวันที่ 16 กันยายนพุทธศักราช 2567เลขที่ออก3 7
โอ้ยลอตเตอรี่ซื้อเยอะ 37 37 37ตัวเน้นตัวนี้ เอ้ ยพี่น้อง จึ๊กจื้อ
รางวัลเลขหน้า3ตัวรางวัลเลขท้าย 3ตัวพร้อมด้วยรางวัลเลขท้าย 2ตัวออกไปครบแล้วค่ะต่อไปจะทำการออกรางวัลที่1เงินรางวัลรางวัลละ 6 ล้านบาทค่ะรางวัลข้างเคียงรางวัลที่ 1มี2 รางวัลค่ะเงินรางวัลรางวัลละ
8 7 7 7 7 3 7 3 7 3 7 แม่นบ่ล่ะ 37โอ้ถูกตัว 37 เนาะ โอ้ยใครได้มั่งพี่น้อง เต็มเต็มครับเต็มเต็ม
100,000 บาทค่ะ
1บน3ล่าง1บน3ล่างโอ้ มันต้องได้
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่1
เอ้ย ใครได้มั่งพี่น้อง ตัวหนักตัวเน้นตัวเนี่ย จุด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 เอาไปไทยให้แน่นี่ ผมจะเจอบ้านี่
จากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะสลากกินแบ่งรัฐบาลขอเตือนประชาชนนะคะอย่าหลงเชื่อมิจฉาชีพนำเสนอขายสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกรางวัลในราคาที่ต่ำกว่ามูลค่าจริงค่ะ
ใครได้บ้างพี่น้อง ไม่ได้ค่ะอ้าว อาจารย์เล่นเน้นตัว 3 คือ 3 3 36กับ 37
เพราะตามข้อเท็จจริงแล้วไม่มีใครยอมเสียเปรียบนำเงินรางวัลที่มีมูลค่ามากกว่า
บน เน้นก็คือ 16 17 มาตามสูตรอีดีตัวนี้
ไปแลกเปลี่ยนกับการขายต่อที่ได้มูลค่าต่ำกว่านะคะโปรดอย่าหลงเชื่อค่ะมิฉะนั้นท่านอาจสูญเสียทรัพย์สินจำนวนมากได้ค่ะ
เพราะหลักหน่วยมันได้6 กับ 7 ทุกสูตร เดี๋ยวบนเด้อบัดนี้
ปัจจุบันนะคะมีการหลอกลวงเกี่ยวกับการซื้อขายสลากมากมายค่ะเช่นอ้างว่ามีเลขหลุดจากสำนักงานนะคะหรือการหลอกลวงบอกใบ้เลขเด็ดผ่านจดหมายหลอกลวงหรือสื่อสังคมออนไลน์นะคะรวมถึงการแอบอ้างว่าสามารถจัดสรรสลากให้นำไปจำหน่ายได้นะคะหากท่านมีข้อสงสัยสามารถสอบถามได้ที่
16 17 เด้อบัดนี้ ใครได้มั่งเนาะพี่น้อง
call center โทรศัพท์ 025489999 ค่ะ
ดูเลขท้ายอาจารย์ก็ยังบอกว่าดูเลขท้ายเลข3ตัวคือตัวเน้นไหมอาจารย์ให้537เนาะ อ่ะเลขท้ายเนี่ย
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการซึ่งในวันนี้นะคะได้รับเกียรติจากนายกมลภพ
เลขท้ายคือตัวเน้นเลยพี่น้อง
วีระภระนะคะกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์ค่ะให้เกียรติมาเป็นประธานกรรมการในวันนี้นะคะจะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาครั้งละ1หลักค่ะว่าจะให้กรรมการออกรางวัลในหลักใดเสี่ยงลูกบอลหมายเลขเรียงลำดับก่อนหลังนะคะแล้วนำลูกบอลหมายเลขที่ได้ไปไว้ที่หลักของตนเองค่ะ
ตัวเน้นๆเนี่ย ใครได้บ้างนะ จะจื้อบ่านี้เอ้าจักเทียเนี่ยเถอะ
ท่านประธานเสี่ยงหยิบขึ้นมาแล้วนะคะได้หมายเลข5ค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลัก10นะคะ
ดูในห้องหมดแนวทางก่อนโอ้ยห้องแตกอีกเด้อนี่
เป็นผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะพันตำรวจเอกหญิงเกษมศรีอัศวานุวัฒน์ค่ะ
จวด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 
รองผู้บังคับการกองการต่างประเทศนะคะจะทำการเสี่ยง
เมียนี่ทำบุญ
ลูกบอลเป็นลำดับแรกค่ะ
ทีไรมันต้องอย่างนี้ ได้บ่คุณแม่นได้บ่ <laughs> โอ้โห เต็มเต็มเลยนี่
ได้ลูกบอลประจำหลักสิบค่ะท่านประธานเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่แล้วนะคะได้หมายเลข 4 ค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักร้อยนะคะเป็นผู้แทนกระทรวงการคลังค่ะนายชวลิตบุญญโฆสิตนักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการพิเศษ
เดี๋ยว ฝ่ายบัญชีก็ทักมา ในห้องก็จวดกันเลยพี่น้องเนี่ย <laughs> ในห้องแนวทางเนี่ย ก็ส่งสติกเกอร์ ว่อนอยู่แล้วเด้อเนี่ย
สำนักงานปลัดกระทรวงการคลังค่ะ
อย่างนี้ในห้อง
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป
VIP 1ห้อง VIP 2ห้องอากรพลังเลข ห้องโซ่ เต็มเต็ม
แสดงให้ผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้ง6 หลักค่ะ
ร้านนี้ก็บ่ทำให้ผิดหวังเลยพี่น้อง ล่าง 3 บน 1นะของแท้ของแท้
ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วนะคะ
<laughs> มาของเรา
รางวัลที่1งวดวันที่ 16 กันยายนพุทธศักราช 2567เลขที่ออก
มา เอาเด้อปูเขาเด้งๆเด้อ อย่าลืมเด้อ1เด้อหลักสิบ1หลักสิบบ่
608 662
62
โอ้62 แล้วก็ออกอีก
608 662ฟังอีกครั้งค่ะ
งวดที่แล้วเขาใส่ 63
รางวัลที่ 1 งวดวันที่
แม่นนะคะบ่ได้ตัด 62เขาไปตัดแต่ 63
16 กันยายนพุทธศักราช2567เลขที่ออก
แล้วให้ 623เจ็ด
068
608 662 โดยที่รางวัลที่1มี
เดี๋ยวไปตัดแต่ 63
คือว่าเป็น 61 วะโอ้ย
รางวัลข้างเคียงรางวัลที่1จำนวน2รางวัลค่ะเลขที่ถูกรางวัลคือ
662 โอ้ ย
เป็นของอันนั้น
608 661 608 661และ608
แล้วแต่ 63
663 608 663
เกือบเป็น 16พี่น้องอ่ะซ้ำนี่ก็เอาละ
รางวัลที่1ที่2ที่ 3ที่
623 นั่นเด้
4และที่ 5 นะคะ
อ่ะใครได้บ้างพี่น้อง
รางวัลข้างเคียงรางวัลที่ 1 พร้อมด้วยรางวัลเลขหน้า3 ตัว 2 ครั้งรางวัลเลขท้าย3ตัว2ครั้งและ
<laughs> ซ้ำนี่ก็เอาละละเอาลอตเตอรี่มาเบิ่งกันน่ะถึงจักใบเฮา ซื้อ 61 แหม
รางวัลเลขท้าย2ตัว1ครั้งนะคะออกไปครบแล้วค่ะต่อไปจะให้เจ้าหน้าที่อ่านทานรางวัลสำคัญให้ฟังอีกรางวัลละ2ครั้งค่ะ
จิ๊จี้จิ๊จี้ จี้ซ้ำนี่ก็เอาละเนาะ อ่ะ
ต่อไปเป็นการอ่านทายผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล
ผู้ใดๆเนี่ยพี่น้องรายงานตัวเนี่ยนี่37
งวดวันที่ 16 กันยาย
37 37จักใบแล้วนี่พี่น้องว่า เฮ้ย เฮ้ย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 37อุ้ย
ไปถามเจน่ากันนะเจน่าอยู่
37 37ซ้ำนี่ก็เอาละเนาะ สองเด้งสองเด้ง น่าจะเป็น61อ่ะประมาณนี้นะเดี๋ยวเจอกันใหม่ ลาวอย่าลืมเด้อล่ะลาวเดี๋ยวทวนอีกทีหนึ่งเด้อพี่น้อง นะ บนออก662นะครับบนออก662เด้อคุณกัญจนา เดี๋ยวทวนอีกครั้งหนึ่งเด้อน้อย นะครับ นี่แหละมันออกอยู่ฮานอยนี่แหละ <laughs> 6นะครับ นะ วิ่งรูด6นะครับแต่มันออกรัฐบาล ต่อไปลาว นะก่อนสิจากกันให้ ลาวเป็น9นะครับเน้นนะครับ897นะครับ897เม็ดเดียวนะ97 79 98 89อ่ะเจอกันใหม่นะครับ เมื่อชาติต้องการ โอเคนะครับทุกคนโชคดีนะ ประมาณนี้นะ ดีใจด้วยครับ